ก็ทำไมมันน่ากลัวจังว่าเรือซานี่อ่ะเฮ้ย เราจะทำการแล้วก็กด F ครับโบ เรียบร้อยขอโทษนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เล่นเกมนี้ไปนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึง Anime Fighting Simulator มากๆเลยนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็ภายใน EP นี้เนี่ยผมจะมาต่อจาก EP ที่แล้วเลยนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่า EP นี้เนี่ยผมจะไม่แบบมาฝึกอะไรเหมือนปกติแล้วนั่นเองคุณผู้ชมจะไม่ทำ quest หลักแล้วนะครับผมจะไปหาทำ quest รองนั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่า quest หลักในตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันใช้แบบว่าพลังค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนั่นเองคุณผู้ชมคือถ้าให้มาทำในคลิปเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะสำหรับใครที่อยาก AFK Farm Cosmic ใน map Anime Champion Simulator แต่ยังไม่มีเวลาฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท AFK ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ดอนิเมะ6เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ มาโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยค่าพลังผมอยู่ที่ประมาณ 189.91B นั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ไอตรงนี้เนี่ยผมได้ทำ up rank มาแล้วนะครับคุณผู้ชมถึง rank Warrior นะต่อไปก็จะเป็นrank ไซใช่อ่านว่าไซเนาะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็น rank Mage เนาะคือแบบผมแบบมาถึงจะอันสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมเหลืออันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะภายในประมาณวันสองวันก็ได้เสร็จแล้วไม่ถึงวันสองวันด้วยซ้ำเผลอๆแบบประมาณครึ่งวันเนาะแล้วก็มาทำวันนี้ต่อนะครับก็สำหรับข่าวสารการอัปเดตเกมก็ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะครับเพราะว่าเห็นมี spoil ออกมาอยู่นะแต่ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกพลังอะไรต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะแอลคุณผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเลยนะแอลคุณผู้ชมมาก็ quest เหมือนกับว่าไอเรียกว่าไงนะไอ quest รองอ่ะเรียกว่าเป็น quest รองได้ไหมquest รองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีแค่ประมาณ 3-4 จุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแบบว่ายังไม่เยอะมากเนาะแบบเข้าใจแหละคือแบบเกมยังไม่ได้เปิดนานนะเดี๋ยวเรามารับของก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมได้แบบว่าแบบอะไรนะได้ gem เยอะมากแล้วก็ได้เป็นเงินเยอะมากนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมเอามา up rank กันด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ตัวละครที่ผมจะแนะนำนะครับผมนี่ตัวละครตรงนี้นะก็ขอแนะนำเป็นไอ้ริมูรูนั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่ามันสามารถฮิวเลือดได้นะเพราะว่าไอ้ตัวละครที่มันฮิวเลือดได้เนี่ยเอาเวลาไปสู้กับบอสเนี่ยมันจะเก่งมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแบบว่าเราสามารถโดดหนีออกจากบอสมาฮิวเลือดได้ก่อนไงแต่ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมส่วนปัจจุบันนะครับผมก็ใช้เป็นจำชื่อไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับคุณผู้ชมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยคือมันสามารถสุ่ม trait ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่ง trait นะครับก็จะแบบว่าเพิ่มแบบค่าพลังต่างๆในการฝึกนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นอันนี้เนาะเป็น agility เนาะก็จะเป็น speed กับ jump นะครับผมอันนี้เป็น power ก็เป็นเกี่ยวกับ strength แล้วก็ power อะไรประมาณนี้ก็เป็นเกี่ยวกับหมัดอะไรเอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมความแข็งแกร่งเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำ quest ย่อยกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานั่นเองนะฮะโอเคนะครับผม quest ย่อยเนี่ยเหมือนผมก็ว่าเห็น 3-4 จุดมั้งแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะเอลคุณผู้ชมนี่ผมฝึกจนได้ท่าบินมาแล้วนะนี่เห็นปะนี่นะครับ quest ย่อยนะครับผมให้ทุกคนตรงมาที่โรงพยาบาลเลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยนะไม่ต้องถึงโรงพยาบาลก็ได้นะแบบว่าเดินออกมาจากไอ้ตรง Playtime อย่างเงี้ยตรงป้ายบอร์ดอย่างเงี้ยนี่เห็นปะก็จะเจอแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็น DO นะไม่รู้ว่าทำ quest อะไรอ่ะโอ้ยฝึก 1,000 ครั้งเหรออันนี้ผมเก็บไว้ก่อนเลยเดี๋ยวนะ ขอหาดูก่อนสินี่ครับกดตรง side quest นะครับผมอันนี้ฝึก 1,000 ครั้งอ๋อก็กดชิวๆเลยป่ะ แล้วก็ทุกคนนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยคือสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับอย่าลืมมากด auto train ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือ auto train for you 50% slower but free ก็คือแบบว่าสามารถฝึก auto train ได้หรือว่าแบบฝึกอัตโนมัติได้แต่ว่าจะเป็นแบบว่าช้ากว่า 50% นั่นเองคุณผู้ชมก็คือมันช้ากว่าครึ่งนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่เป็น game pass เนี่ยก็จะเร็วหน่อยเนาะเห็นปะก็เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบความเร็วนะเห็นปะ ปึ๊บ ช้ามากครับคุณผู้ชมมาอันนี้ก็จะเป็นตรงสุ่ม trait นั่นเองครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมี trait อยู่ไปว่าตอนล่าสุดผมแบบสุ่มไปหมดละผมมี trait แล้วอยู่นะครับผมไหนลองสุ่มสักทีสองทีสิปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ดีไหมเนี่ยก็จะมี trait change บอกนะครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็น Warrior Galactic แล้วก็ Angelic นะครับคุณผู้ชมก็คล้ายๆกับเกมบางเกมเลยนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็มีระบบผลปีศาจด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมใช้ผลเป็นผลระเบิดนั่นเองคุณผู้ชมก็จะมีทั้งหมด4ท่านะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่บึ๊บ บึ๊บ ก็วางระเบิดนะครับ แล้วก็ระเบิดตัวเองนะครับคุณผู้ชมชาร์จ3ครั้งนะ ไอ้ประมาณนี้เลยแล้วก็เลือดลดไปประมาณ 60% เลยนะเอลคุณผู้ชมแต่ว่ารีเลือดก็ใช้ได้อยู่นะโอเคอันนี้เป็น quest โอใช่ไหมอันนี้ไปแล้วเอ๊ะเหมือนกับว่ามันมีอีกนะมันมีอีกเยอะเลยนะที่ผมแบบสังเกตอะหรือว่ามีแค่นี้วะอาจจะมีแค่3-4ตัวแล้วคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแบบว่าต้องรออัปเดตหน้าหน่อยเนาะคือผมว่าดีแล้วนะที่แบบว่ายังไม่เพิ่มอะไรมาเยอะนะครับเพราะว่าเอาตรงเนี่ยคือเกมที่แบบเพิ่งเปิดอะค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าแบบเร่งรีบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ท่านผู้ชมมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยให้มาตรงที่สะพานนะครับคุณผู้ชมตรงที่สะพานนะนี่มันจะมี quest ให้แบบว่าไล่คิวคนอยู่อะผมขออนุญาตไปหาก่อนนะแบบ quest นี้บอกเลยว่าจะมันมากเพราะว่าเราจะแบบสามารถฆ่าคนได้ฟรีเนื่องจากว่าคนเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็โดนมาเหมือนกันนะเวลาฟาร์มอยู่อะไรอย่างเงี้ยโดนเฉยเลยนี่ผมเจอละนี่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นคาเนกินะนี่นะครับ Q10 player ลองมาหาดูซินี่ผมกด track ไว้เลยแล้วก็จะมี quest พวก daily quest ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนั่นเองฮะได้พงได้เพชรอะไรก็ว่าไปเนาะนี่แล้วก็มีอะไรอีกอะเป็น weekly นะเป็น weekly ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับจุดสุ่มผลปีศาจนะครับให้ทุกคนมาที่ตรงเกาะนี้เลยนะครับเป็นเกาะที่แบบต่อจากสะพานมานะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะนี่แล้วก็จะสามารถสุ่มผลปีศาจได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ลองสุ่มดูปะลองดูปะลองดูปะเฮ้ยชอบพูดไม่เอาไม่เอาขออย่างอื่น Fire Fruit นะครับคุณผู้ชมผลไฟ เรียกว่าผลนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆนะครับในการฟาร์มบอสหนวดดำนะสำหรับใครที่เป็นแบบมือใหม่อะไรประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวขอดูหน่อยดีกว่านะครับผมใช้เป็นเลข5ไม่ได้ใช้เป็นเลข5เลข6แล้วกันเลข6แล้วกันเฮ้ยผลไฟเท่นะเท่นะนี่มันเป็นระยะไกลด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยคล้ายๆนี่เลยอะคล้ายๆไอ้นี่เลยผลระเบิดเลยเมื่อกี้อ๋อแล้วก็ ulti เป็นบอลไฟนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฟาร์มบอสโดดดำง่ายมากนะบอกไปเลย อย่าลืมมาหาจับใช้สอยกันนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมไม่เจอผู้คนเลยอะท่านผู้ชมหายากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยฟาร์มกันนะครับคุณผู้ชม มันมีตรงไหนบ้างวะคลิปนี้จะเงียบไปเนี่ย แต่ผมพูดทั้งคลิปเลยนะ แต่ประเด็นคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยในคลิปเนี้ยเฮ้ยแค่10คนมันจะไปยากอะไรวะท่านผู้ชมใช่ปะมันมี quest ให้คิวแบบว่าพวกมอนพวกนี้ได้นะแต่ผมค่อยมาทำนอกรอบไปแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมหาคนคือคนเงียบมากนะท่านผู้ชม แบบแทบไม่มีเลยอะดูดิเฮ้ยมีใครฟาร์มอย่างนี้ปะแต่ว่า มีไหมอะไม่มีเลยเหรอเฮ้ยขออนุญาตนะนายเรามาทำ quest อะ ขอโทษนะโอเคครับได้มาแล้ว1คิวนะครับผมมาดูว่า10คิวภายในวันนี้มันจะเป็นไปได้ดั่งใจนึกไหมครับท่านผู้ชม คือเวลาที่เราจะหาคนในการคิวเนี่ยเราต้องไปหาแบบจุดที่แบบว่ามันมีไว้ฟาร์มนะอย่างเช่นในห้องยิมนี้ไม่มีนะครับผมอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมจะแนะนำเลยคือเวลาไปฟาร์มคิวนะครับให้มาดูที่ไอตรง time machine เนี่ยนะครับคุณผู้ชม time machine ของบูมาเนี่ยตรงนี้จะมีคนแบบบางครั้งอยู่เยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าจ้าเอ เงียบกิ๊บไม่มีครับเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดอ่ะเราต้องหาจุดฟาร์มนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าระบบเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างแปลกตามากนะครับเพราะว่ามันไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะระบบการเกิดของผลปีศาจอะไรอย่างเงี้ย get ปะมันแบบว่าให้สุ่มผลปีศาจเอาละท่านผู้ชมแล้วก็ game pass อะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าต้องเติมขนาดนั้นนะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีเนาะคือแบบไม่ได้จำเป็นต้องเติมขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยดีกว่า ปึ๊บได้มาแล้วตัวที่2ขอโทษนะถ้าผมจำเป็นว่าอ๋อขอโทษเลยคือแบบ quest มันมาอย่างเงี้ยผมแบบผมทำใจไม่ได้อะทุกคนแบบมันต้องทำจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยในการทำแต่ละครั้งผมก็ลำบากใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะอื่นกันบ้างไหมเพราะว่าคือเกาะหลักอะไม่ค่อยเห็นเลยถ้าเกาะหลักยังไม่เห็นแล้วเกาะอื่นจะเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีเราขอโทษ ขอโทษครับผมขอโทษครับขอไปนะไม่อยากจะทำเลยอะ โอเคนะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยค่อนข้างเงียบเลย <laughs> ผมเจอแค่3คนเองอะเดี๋ยวผมลองไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าครับคุณผู้ชมโอเคผมย้ายเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาจุดกันเลยนะเดี๋ยวผมไปหาตรง ตรงนี้น่าจะมีคนปะเพราะว่าผมสังเกตหลายรอบแล้วมีไหมอะเราต้องหาจุดแบบตามเกาะอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยนี่มีปะตรงนี้มีเดี๋ยวเรา บินขึ้นสูงกันแล้วก็ปึ๊บอ้าวยังไม่ได้กินผลปึ๊บปิ้วปิ้ว ไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวนี้มีไม้หายากหาเย็นมากเลยท่านผู้ชมคือแบบบางที่จุดฟาร์มยังไม่มีเลยคิดเอาแล้วกันเราต้องหารอบๆเกาะกันนะแต่อันนี้ผมมองว่าผมน่าจะหารอบๆแล้วปะเฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็นคนอยู่บนหอคอยอย่างเงี้ยขออนุญาตนะครับโชคดีเด้อเรียบร้อยไปอีกแล้วหนึ่งเฮ้ยแต่จริงๆว่าผมหานานมากท่านผู้ชมคือแบบอันนี้เป็น quest แรกนะแค่10คนเนี่ยคือแบบผมยังทำนานเลยอะเฮ้ยมี โทษนะครับผมโทษนะครับเรียบร้อยอีกแล้วหนึ่งโทษนะครับขอโทษเลยรู้สึกผิดจริงๆนะเนี่ยแบบไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลยเกมมันตั้งใจเป็นอย่างนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคือเรียกว่าไงอะคือถ้าเกมมันไม่อยากให้ฆ่าอย่างนี้จริงๆอะผมหวังว่ามันทำจุด save มาก็ได้นะแต่ว่าแบบว่าด้วยความที่มันไม่มีจุด save มาให้อะมันเลยเป็นช่องโหว่สำหรับในการทำ quest ได้อย่างเงี้ยเอาจริงผมก็โดนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบผมไม่เป็นแค่คนกระทำนะท่านผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยผมก็โดนนะเรือซันนี่ยี่เขาทำไมมันน่ากลัวจังว่าเรือซันนี่อะเห็นแค่ตาเฮ้ยมี quest ดาบด้วยขอโทษนะครับขอโทษนะครับผม ขอโทษนะครับไปได้อีกหนึ่งอย่างนี้มี quest ดาบด้วยท่านผู้ชม10 ปีแล้วโอเคเดี๋ยวเราค่อยมารับแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าท่านผู้ชมโอเคมาอีกเซิร์ฟหนึ่งละนี่เรียกว่าแบบหาแบบว่าคนนานมากนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มที่ยิมเลยนะครับเฮ้ย เราจะทำการแล้วก็กด F ครับโบ เรียบร้อยขอโทษนะครับผมมาอีกสองคนนะครับอีก2คนเดี๋ยวเราไปที่ เอาตรงว่าตอนเนี้ยผมว่ายังจำปุ่มที่ตัวเองตั้งไม่ได้เลยท่านผู้ชมเนี่ยปุ่มพวกเนี้ยคือแบบผมกดแบบว่าใกล้มืออ่ะคือเน้นใกล้มืออะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนี้มีปะมีไหมมีไหมไม่มีนะโอเคโอเคไม่มีไปแทมโบลีนแทมโบลีนเฮ้ยมี2คนเลยสวย โบ คนหนึ่งเมื่อกี้อยู่ไหนเฮ้ยเข้า safe zone ไปแล้วโอ้โหอะไรวะโอเคนะครับอีกคนเดียวอีกคนเดียวนะครับผมจะพอแล้วถ้าทำมากกว่านี้จะผิดข้อตกลงนะครับเดี๋ยวเซิร์ฟนี้หาง่ายจัดอะเคยตรงเรือไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงนี้ต่อนะเฮ้ย ผมเห็นคนแล้วเฮ้ยผมต้องแจมเขาทำอะไรกันอยู่อะแต่ผมแจมด้วย โดนเปล่าวะโดนเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ผมไปแล้วไปส่ง quest กันต่อนะครับคุณผู้ชมแต่ผมว่า quest ยังไม่หมดหรอกตอนนี้น่าจะมีให้ค่าอีกหลายคนเลยแต่ว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะนานไปอะไรที่มันนานๆเนี่ยผมไม่ค่อยทำแบบในคลิปนะเพราะว่ามันแบบเสียเวลาตัดอะไรเงี้ย <laughs> เน้นแบบรวดเร็วแล้วก็เฉียบฉับอะไรประมาณนั้นโอเคนะครับผม teleport ได้ปะนี่ เคลื่อนย้ายในพริบตาเฮ้ยเขายังตามผมมาปะไม่ตามมาแล้วมาเดี๋ยวเราส่ง quest กันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ส่ง quest เลยโบ นี่ได้เป็น 1,000 coin กับ1,000 เอ้ย100 gem นะนี่ต่อไปก็25โอ้โห นานไปไม่ทำหรอกโอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใน part หน้านั่นเองครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย